สวัสดีครับวันนี้ธาราจะพาทุกท่านครับเข้าไปชมสภาพแวดล้อมที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตำบลวังดานอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้ธาราวิ่งอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข33ครับบริเวณแยกไฟแดงเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรี ที่ของเราจะห่างจาก หน้าเครือสหพัฒน์ครับประมาณ3กิโลเมตร เนี่ยถนนทางหลวงหมายเลข33ครับถนนสุวรรณสอนเส้นนี้จะเป็นเส้นยุทธศาสตร์ในการขนส่งสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านผ่านด่านศุลกากรอำเภออรัญประเทศครับ จังหวัดสระแก้ว ผ่านด่านตลาดลงเกลือด่านปอยเปต นะซ้ายมือครับปั๊มบางจากข้างๆกันครับจะมีช็อปของเครือสหพัฒน์ครับจำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นรองเท้าเข็มขัดพวกนี้ครับ แวะมาช็อปได้ครับตรงนี้สินค้าราคาถูก ราคาโรงงานครับมาตรฐานส่งออกนอกเลยนะครับตรงนี้ นะครับฝั่งซ้ายทั้งแถบครับเป็นพื้นที่ของโรงงานที่กำลังที่จะมาก่อสร้างใหม่ เป็นโรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ ด้านในกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้ครับเป็นพื้นที่เคลียริ่งเสร็จเรียบร้อย อีกไม่นานครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยโรงงานแล้วก็มีพนักงานเข้ามาทำงานกันเยอะแยะทีเดียวครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงชนบท เส้นนี้จะเป็นเส้น หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีครับซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ พื้นที่ของตำบลวังดาน ข้ามฝั่งไปฝั่งขวามือครับเป็นอบต.นนทรีส่วนฝั่งนี้จะเป็นอบต.วังดานครับ เส้นนี้จะออกไป ทะลุ อบต.บ้านหอย นะสองฝั่งข้างทางครับมีสวนส้มโอ ซ้ายมือครับสวนส้มโอและก็ฝั่งขวามือครับ ตรงนี้เขาปลูก silver oak น่าจะล้อมขายนะครับตรงนี้ปลูกเยอะเลย ที่ของเราจะห่างจากถนน33เข้ามาประมาณ1กิโลเมตร การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์คใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครึ่ง ระยะทางประมาณ130ถึง140กิโลเมตรครับ จากตรงนี้ไปโซนบางแสนระยะทางประมาณ148กิโลเมตร ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณ135กิโลเมตร เข้ามาประมาณ1กิโลเมตรครับเลี้ยวขวา ซอยปาล์มฮิลโฮมสเตย์นะครับ ทีนี้จะเป็นทางลูกรังเข้าไป ประมาณ400เมตร นะฝั่งซ้ายมือก็มีการถมปรับพื้นที่เตรียมที่จะปลูกสร้าง ครับขับเข้ามาเรื่อยๆครับตามถนน ลูกรังมาถึงแปลงของเรา ครับแนวเขตตั้งแต่เสานี้ครับตัดตรงขึ้นไป ปัจจุบันนี้ครับ ปลูกมันไว้เต็มแปลงครับ1ไร่2งาน แปลงนี้ขายยกแปลงอยู่ที่ 1,250,000 ครับ1ไร่2งานโฉนดคุดแดงนส.4 จ.
มีเพื่อนบ้านครับไฟฟ้าน้ำประปานี้จะห่างอยู่ประมาณ50 เมตรได้ครับตรงนี้ นะเราสามารถที่จะต่อจาก บ้านที่เรามองเห็นตรงนั้นเข้ามาใช้ได้เลยถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการทำบ้านสวนครับ นะครับแนวเขตมาจนถึงเสานี้ เนี่ยครับทั้งแถบครับ สี่เหลี่ยมสวยงามแปลงนี้ท้ายแปลงมีบ่อน้ำให้ใช้ประโยชน์นะฮะ ลักษณะดินครับเป็นดินผสมลูกรัง ลูกรังประมาณ 20% ได้ครับนอกนั้นเป็นดิน แบบนี้ปลูกทุเรียนได้ และด้านบนนะครับจะเป็น ดินผสมหิน ขุดลงไปนะครับเป็นหินลูกรัง แบบนี้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกพืชล้มลุกครับได้เลย ทำบ้านนี่เพียงแค่เราปรับระดับ หรือว่าจะขุดเอาดิน นะจากพื้นที่ของเราเองครับขึ้นมาถมบริเวณที่เราจะปลูกสร้างให้สูงขึ้นกว่าระดับพื้นเล็กน้อยก็สามารถที่จะปลูกสร้างได้เลย นะครับแนวเขตครับ ซ้ายมือทั้งแถบ แปลงนี้จะอยู่ไม่ไกลจากถนนทางหลวงหมายเลข33อยู่ไม่ไกลจาก เครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีครับ มาทำบ้านพักอาศัยได้เลย นะครับถ้าตรงสเปคลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่ใช้ประโยชน์ครับปลูกบ้านทำบ้านสวน พื้นที่1ไร่2งานตำบลวังดานอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี การเดินทางเข้าออกสะดวก อยู่ใกล้ตลาดหน้าเครือสหพัฒน์ แปลงนี้ลองแวะมาชมได้โฉนดคุดแดงนส.4 จราคาขายอยู่ที่ 1,250,000 บาทครับ ราคานี้รวมโอนให้กับคุณลูกค้า มาชมพื้นที่จริงครับหากลูกค้าสนใจ เจรจาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรง นะครับมาจนถึงเสานี้ แล้วก็ตัด ขึ้นไปนะครับฝั่งซ้ายทั้งแถบ นะถัดไปตอนที่ธาราวิ่งเข้ามาตอนแรกครับถนน เส้นนี้เลยนะฮะท้ายแปลงครับ จะมีแปลงกั้นอยู่เล็กๆครับตรงนี้เนื้อที่ประมาณ1งานครับ นะครับหลักหมุด 5982นะครับหลักหมุดตามโฉนด นะครับตัดขึ้นไป บริเวณขอบบ่อฝั่งนู้นนะครับ ตรงท้ายแปลงของเราครับจะมีต้นไม้อยู่ประมาณ 7-8 ต้นครับมีต้นสะเดา มีต้นแดง ประดู่เล็กครับนี่ฮะโซนนี้ เก็บไว้ทำร่มครับให้ความร่มรื่น สะเดานี่ก็เวลาออกดอกนะฮะก็สามารถเก็บไป ทานนะครับ เป็นเครื่องเคียงกับน้ำพริก ปลาดุกตรงนี้ครับ ได้เลย นะครับถนนที่ธาราวิ่งมาเข้ามาครับถนนลูกรัง เนี่ยถ้าได้แปลงนี้ด้วยเนี่ยครับ น่าจะสวยเลยนะฮะเราไม่ต้องไปโค้งเป็นตัวยูกลับมาหน้าแปลงของเรา แต่ถ้าเราซื้อตรงนี้ ถ้าเขาขายนะฮะตรงนี้ด้วยน่าจะ work นะครับตรงนี้ประมาณ1งานครับเนื้อที่ประมาณ1งาน เนี่ยนะครับตอนที่ธาราวิ่งมาครับ แต่เป็นที่ของแปลงอื่นนะครับตรงนี้ จะเป็นท้ายแปลงของเราหน้าแปลงของเราต้อง วิ่งขึ้นไปแล้วก็วนเป็นตัวยูกลับมาหน้าแปลงฝั่งนู้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยครับในแปลงของเราก็จะใช้น้ำจากบ่อตรงนี้ แนวเขตเนี่ยครับแนวเขตของเรามาถึง เสานี้ ซึ่ง แนวเขตของเราครับจะกินเนื้อที่บ่อ เข้ามาประมาณ1เมตรได้ครับเราก็สามารถใช้น้ำได้ครับเนื่องจาก ที่ของเราก็อยู่ในบ่อเช่นกัน นะครับแนวเขตครับมีหมุดที่ดินครับตามรูปโฉนด 9115 ครับ รูปโฉนดครับสี่เหลี่ยมพื้นผ้า เนี่ยตอนนี้ธาราก็จะอยู่หลักหมุดนี้ครับ 9115 เป็นมุมท้ายแปลง หลักเขตที่ดินครับ4จจาน9115ปจ.ปราจีนบุรี ตามโฉนดครับ เนี่ยปัจจุบันนี้เราก็ใช้น้ำจากบ่อตรงนี้แหละครับ เนี่ยตัดตรงขึ้นไปครับ จะมีหลักที่ดินอยู่ด้านหน้าถนน เนี่ยจากจุดที่ธารายืนครับก็จะตรงไปบริเวณหลักหมุดที่ดิน 9115 สักครู่นี้ครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจครับที่ดินแปลงนี้เนื้อที่1ไร่2งาน ราคายกแปลงอยู่ที่ 1,250,000 ครับ สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 ถ้าตรงสเปคของลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่โซนนี้อยู่ครับ ทักเข้ามาได้เลย วันนี้ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราขอให้พรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าจนอย่าเจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่าน โชคดีมีชัยทุกท่านครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ